สารพันธรรมชาติ PODCAST
เชื่อไหมครับ ว่านกที่สง่างามตัวนี้เคยถูกประกาศว่าสูญพันธุ์ไปจากธรรมชาติของไทยแล้ว นี่คือนกกระเรียนพันธุ์ไทย ตำนานที่เคยสาบสูญ และนี่คือเรื่องราวการกลับมาของพวกมัน พวกมันคือยักษ์ใหญ่ใจดีแห่งท้องทุ่ง เป็นนกบินได้ที่สูงที่สุดในโลก บางตัวสูงได้ถึง 2 เมตรเลยทีเดียวนะฮะ แต่สิ่งที่น่าทึ่งกว่านั้น คือพฤติกรรมรักเดียวใจเดียว ที่ทำให้มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของรักแท้ไปตลอดกาล และเมื่อถึงฤดูเกี้ยวพาราสี พวกมันจะเต้นรำแสดงความรัก เป็นภาพที่งดงามจนยากจะลืม แต่เส้นทางของพวกมันไม่ได้ง่ายเลยครับ การวางไข่ครั้งละ 1-3 ฟอง ทำให้การฟื้นฟูประชากรเป็นเรื่องที่ท้าทายอย่างยิ่ง จนกระทั่งปี 2554 โครงการปล่อยนกคืนสู่ธรรมชาติ จึงเริ่มต้นขึ้นที่จังหวัดบุรีรัมย์ แต่ฮีโร่ตัวจริงในเรื่องนี้คือชุมชนครับ เกษตรกรในพื้นที่ลุกขึ้นมาทำนาอินทรีย์ ปลอดสารเคมี เพื่อสร้างบ้านที่ปลอดภัยให้นกกระเรียน เกิดเป็นข้าวซารัสไรซ์ และสิ่งที่ยืนยันความสำเร็จได้ดีที่สุด ก็คือวันที่ชาวบ้านได้พบ ไข่นกกระเรียน อยู่ในนาข้าวของตัวเอง เป็นครั้งแรกในรอบกว่า 50 ปี ที่ตำนานได้กลับมาขยายพันธุ์เองตามธรรมชาติ จากวันที่เคยสูญพันธุ์ สู่การกลับมาโบยบินอย่างสง่างามอีกครั้ง เรื่องราวของนกกระเรียนพันธุ์ไทย คือบทพิสูจน์แห่งความหวัง และพลังของความร่วมมือระหว่างคนกับธรรมชาติ เพราะการกลับมาของพวกมัน คือบทพิสูจน์ว่า ความหวังไม่เคยสูญพันธุ์ไปจากแผ่นดินของเรา
สารพันธรรมชาติ PODCAST